กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับผมอาจารย์กวีทิพย์มงคล ผู้ที่ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่วิเคราะห์จิตในการที่จะวิเคราะห์ในเรื่องของความรักนะครับผมในเดือนของมกราคมนี้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ว่าในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้นะครับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นี้จะมีดวงชะตาของความรักนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างผู้ที่เกิดในวันเสาร์สำหรับในเดือนมกราทำผิดอะไรไว้ระวังความผิดของคุณจะแฉเพราะฉะนั้นอย่ามีกิ๊กนะจ๊ะรักใครรักให้จริงนะจ๊ะ มีอะไรให้พูดกับแฟนคุณตรงๆสารภาพอะไรก็สารภาพไปซะนะจ๊ะบอกเลยว่าความรักของคุณโป๊ะแน่ นะจ๊ะบอกเลยว่าโป๊ะแน่แล้วจับได้ปุ๊บแฟนคุณบอกเลยว่าไม่ยอมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นมีอะไรพูดค่อยพูดค่อยจากัน บอกเลยว่าความลับแตกแน่นอน จ้ะมาดูกันเลยว่าดวงวันสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในดวงของ ช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ บอกเลยว่าถ้าจับได้โป๊ะแตกขึ้นมานะจ๊ะ คุณจะมีสิทธิ์ที่จะได้อยู่คนเดียวแน่นอน รู้สึกว่าเลยว่าเบื่อ หน่ายในความรัก ผู้ที่เกิดในวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะต้องดูแลความรักด้วยตัวคุณเองค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่คนเดียว ผู้ที่เกิดในวันเสาร์กลางเดือนมกราคมนี้บอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่ต้องอยู่คนเดียวถือโสดและอาจต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรมแน่นอนนะจ๊ะ มาดูกันต่อเลยว่าสำหรับดวงผู้ที่เกิดในวันเสาร์ เดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรกันต่อบ้างในช่วงของปลายเดือน ปลายเดือนมกราคม ยังไม่โอเคเลยเพราะฉะนั้นนะจ๊ะ มีสิทธิ์ที่จะคิดถึงแฟนเก่าได้ตลอดเวลา แฟนเก่าคือแฟนเก่าอย่าคิดถึงถ้าเขามีแฟนแล้วอยู่แล้วเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งบอกเลยว่าผู้ที่เกิดในวันเสาร์มีสิทธิ์ที่จะได้ไปเจอ และไปชอบผู้ที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือกลับไปชอบแฟนเก่าที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วระมัดระวังตัวให้ดีๆ เราไม่สนับสนุนให้คุณ ทำผิดศีลข้อสามนะจ๊ะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองรักษาตัวเองรักตัวเองดีที่สุดจ้ะสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะจ๊ะ เมื่อรักตัวเองดูแลตัวเองแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วย ผลิตภัณฑ์ออนซอนไอพลัสนะจ๊ะ ดูแลเรื่องของอะไรดูแลเรื่องของระบบสายตานะจ๊ะระบบสายตาเพราะฉะนั้นมีช่วงเวลาของคุณที่คุณอยู่คนเดียวนี่แหละเอาเป็นช่วงที่ modify ร่างกายที่ดีที่สุดนะจ๊ะดูแลตัวเองดูแลสายตาด้วยผลิตภัณฑ์ออนซอนไอพลัสอาจารย์จะไม่บอกว่ามันดีอย่างไร จนกว่าคุณจะไปซื้อเอาไปลองทานดูเพราะว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไม่มีโทษอะไรต่อร่างกายนะจ๊ะลองดูจ้ะ